เชิญนั่งก่อนครับ เราขอทราบปัญหาตรงนั้นได้รึเปล่าครับ
ได้ค่ะ เมื่อก่อนหนูเป็นผู้หญิงที่คุยกับผู้ชายไปทั่ว แล้วก็เลิกกันเพราะพวกเขาไม่ถูกใจหนู แล้วก็เหตุผลอื่นอื่น
แฟนเก่าคนแรกชื่อพี่บอสชอบเล่นกีฬาแต่เลิกกันเพราะว่าเขาไม่สนใจและคนที่สองพี่ก๊อตเขาดูเป็นคนดีแต่เขาเจ้าชู้เลยเลิกกัน และคนสุดท้ายที่ทำให้หนูต้องเสียอนาคตทั้งหมดของหนู เขาชื่อพี่ คิง
เคน วันนี้มากับสาวอีกแล้วเหรอ สรุปจะเรียนไหม
ไม่เรียน ไม่เข้า จบไหม ตอดเลิกมายุ่งกับเราสักทีได้ไหม มันน่าเบื่อ
อ่ะได้ นายเลือกเองนะ
มิ้ล ฉันว่าช่วงนี้แกปล่อยตัวเกินไปแล้วนะ
ฉันรู้ แต่ฉันรักเขา ยังไงเขาก็ไม่ทิ้งฉัน
แต่สุดท้ายเขาก็ทิ้งหนูหลังจากเรื่องนี้เกิดขึ้น หลังจากนั้นหนูก็มีอะไรกับพี่เขา แล้วหลายเดือนต่อมาก็เริ่มมีอาการอ้วกอาเจียน และได้พบว่า หนูท้องกับพี่เขาเพราะว่าไม่ได้ป้องกัน
พี่ หนูมีอะไรจะบอกเรื่องนึง คือหนูท้องอะ
หลายๆวันต่อมาก็มีคนลือเรื่องของเรา ทำให้บางคนก็นินทา บางคนก็รังเกียจ แต่ตอนนั้นหนูก็เชื่อว่าพี่เขาจะไม่ทิ้งหนู แต่
เลิกยุ่งกับฉันสักทีสิ รู้ไหมว่าฉันอายมากนะที่ฉันต้องมาอยู่กับเธออะเพราะงั้นเราสองคนพอกันแค่นี้ และอย่ามาหาฉันอีก
ไม่ พี่ ไม่ อย่าทิ้งหนู เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เรื่องราวที่ทำให้ชีวิตฉันจบลงแบบนี้
คุณต้องเข้มแข็งไว้นะครับ ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้เสมอ คุณอย่าทำให้อดีตมาทำลายอนาคตของคุณเลยนะครับ การป้องกันที่ดีที่สุดนั้นก็คือการสวมถุงยางอนามัย และก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดตอนที่คุณนั้นอยากมีเพศสัมพันธ์แต่ยังไม่อยากมีลูก และผู้หญิงก็ควรรักนวลสงวนตัวให้มาก และไม่ควรปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเกินไป ว่าตอนนี้คุณยังไม่อยากมีแฟนก็ได้ หรือถ้าคุณมีแล้วก็ไม่เป็นไร ขอแค่พากันเรียนก็ได้
ขอบคุณค่ะ ที่แชร์เรื่องราวของฉัน ทำให้คนอื่นรู้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้